สวัสดีครับ ผมเติ้ลวัยรุ่นหากิน วันนี้ผมจะพามาดักปลาไหลนะครับ ไอเบสพี่เรื่องนี้นะ
อุ่มไผ่ แฟมิลี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คน และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มื้อนี้ละพาพี่น้องมาเสื้อตุ้มปลายเอ็นครับผม มากับเบาเตินคือเก่าที่เปิด เปิดคลิปไปก่อนนี่แหละพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> มากับเบาเตินคือเก่า โอเคครับมื้อนี้กะตุ้มห้าวกะ มีสิบอันพี่น้องสิบอันเหยื่อ เหยื่อเป็นเอ่อหอยกับปู ผมตำๆทุบๆ และวันนี้นะครับมีทีเด็ด บอกเลยทีเด็ด เออ มี หัวเชื้อดักปลาไหล หัวเชื้อดักปลาไหลนะครับเพิ่นส่งมาให้สองโกดพี่น้องสองโกด ขวดละแปดสิบห้าบาทสองขวดก็ร้อย ร้อยเจ็ดสิบขาส่งอีกกับประมาณเกือบเกือบสองร้อยพี่น้องสองร้อยกว่าก็ได้เออ เพิ่นส่งมาให้ใส่ฟรีเลยได้เดี๋ยวผมแล้วลองเอามาใส่กับกับเหยื่อกับเหยื่อที่ผมใส่เหยื่อกับเป็นปูกับอืมกับหอยเหยื่อเขามีหลายครับเดี๋ยวลองซื้อหัวเสือเพิ่มเข้าไป เพิ่นบอกว่าเหยื่อหนึ่งกิโลใช้ หัวเชื้อครึ่งขวดแต่ว่าเหยื่อผมนะบ่ได้ฮอดกิโลเหยื่อน้อยๆน้อยๆพี่น้อง เออ เหยื่อน้อยๆหมายกะเป็นหมายเก้าที่ผมมาดักหมายนี้นะผมมาดักสองสามเทอละเด้อนี่หมายน้อยๆหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยนี่ หมายน้อยๆหนึ่ง มีแหนปลาปลาเอียน หรือปลาไหลนะครับอาจจะหมดแล้วก็ได้แต่ก็ลองเบิ่งพี่น้องเออโอเคครับเดี๋ยวตามชมดู โดยใช้หัวเชื้อนี่ สนใจก็เข้าไปซื้อได้ครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปแล้วก็ลงลิงก์ไว้ให้ โอเคครับไปพี่น้องลุยน้ำเดียว โอเคครับพี่น้อง มา ก่อนอื่นผสมก่อนนะครับผสมก่อนโอ้หมดขึ้นล่ะ ผสมหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อหัวเชื้อดักปลาไหลนะ เดี๋ยว ดมกลิ่นดูก่อน กึ่นกึ่นกะคล้ายๆ ผมสิว่าบ่ถือมันออกคาวๆพี่น้องคาวๆจากน้อย อืมมีมี มีกลิ่นคาวนะครับคาวนิดหน่อยนะ ผมแล้วลองซื้อไปครึ่งโกดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเหยื่อหนึ่งกิโลใช้ครึ่งขวดแต่ว่าเหยื่อผมบ่ฮอดกิโลได้เหยื่อน้อยเดียว นี่บีบใส่อย่างนี้ครับบีบใส่เลยนะ ครึ่งขวดลองดูครับ อุ้ยเกินเกินนิดหน่อยนะครับ <laughs> บีบเพลินบีบเพลินเอ้ามีเปลี่ยนเพลินพี่น้อง เออนี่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 ใส่ไปแล้ว อ่ะ โอเคมา ใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ มือคนๆเลยแต่เฮาระวังระวัง ระวังเพิ่นเลยนะบ่ ระวังย่านหอยเปลือกหอยที่เฮาทุบมันสิบาดมือพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นไม้คนดีกว่านะ ใช้ไม้ดีกว่า ถ้าใช้มือมันอันตรายนะครับ เอาใช้ไม้ได้พี่น้องเด้อ คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ใส่ให้เห็นๆเลยไปเดี๋ยวผมละเสื้อให้เบิ่งจักสองหลังคือเก่าหั่นละ เพราะว่าเสื้อหลายเดี๋ยวมันละคลิปมันยาว ประมาณนี้ครับเหยื่อ นะใส่ไปแล้วโอเคไป เสื้อมองเก่าเลยพี่น้อง ใส่ที่เดิมเลยนะครับตรงนี้นะ เฮ้ยอะไรวะ การซื้อการซื้อตุ้มปลาเอียนกะ คือผมมองไว้หลายคลิปแล้วครับเอ็ดให้มันเป็นแปนทางเตือน เอ็ดให้มันเป็นแปนเอา เอ็ดให้มันเป็นแปนทางเตือนนะเพื่อปลาเอียนมันเฮามา หงาย นี่ หันหน้าอ้อพี่น้องหันหน้าปลาอ้อ ขุดหลุมนิดหน่อย เออขุดให้มันเป็นหลุมจักหน่อย หลุมนิดหน่อยนะครับ เฮ้ย ไม้ ไม้บาด เอาเอาลง เสื้อพ่อเฮือนมันมันมันโทมเหยื่อเฮาพี่น้อง เสื้อคือกะว่ามันโทมเหยื่อเฮา เออ ปึ๊บนี่ แล้วก็หาขี้ดิน หาดินดินมาโกยนะครับโกยทับทับ โกยทับ ไม้เดิม นะครับ ไม้เดิมแต่คนละเวลา เอา ลองเบิ่งพี่น้อง ลองดูลองเบิ่ง เบิ่งชมไปนำกันเนาะ มันจะเป็นยังไง เอา อึ๊บ อ้าวตุ่มละหลุม พยายามอย่าให้มีดินมี เศษหญ้าเศษใบไม้อุดรูนะครับ อย่าให้มีเศษดินเศษใบไม้อุดรูทางเข้านะทำให้โล่งๆนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เขย่า สเล่าจังหน่อยพี่น้อง อ้าวโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ลักเก้าผมนี่ผมซักไว้นี่เอา ซักลักจังหน่อยกันมันล้ม กัน กันล้มจังหน่อยอ่ะ แล้วก็มัด กันตุ้มเฮาล้ม ประมาณนี้ครับ นี่ ก็จะได้โอเคหาผลิตปิดไว้เป็นพี่น้อง หาผลิตปิดไว้ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วได้พี่น้องเอ้ยโอ้น้ำเฮากล้องแป๊บหนึ่งได้ครับเด้อ น้ำกล้อง ขออภัยด้วยครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้พี่น้องไปหลังต่อไปพี่น้อง มา เหยื่อน้อยเดียวนึงได้พี่น้องเอ้ย หลังต่อไปครับ เหยื่อเราไม่เยอะนะ เราก็ใส่นิดเดียวนะครับ ใส่นิดเดียวพอ ประมาณนี้พอนะครับนะเพราะเหยื่อเราไม่เยอะ อ่ะอีกสักหน่อย หอยอีกสักหัวอ่ะโอเค ไป ดักที่เดิมเลยครับดักที่เดิม ที่เดิมเลยนะ อ่า มองเก้าเลยพี่น้อง ที่เดิมนะครับที่เดิม อ่ะ โอเค หันหน้ามันออกทางนอกพี่น้อง เอา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ทำข้างหน้าให้มันโล่งนะโล่งๆทางเข้าง่ายๆนะครับนะ อ่ะแล้วก็เขย่า โอเค ก็หญ้าปิดนะครับหญ้าปิดไว้ เออหญ้าปิดไว้ นี่ หาหญ้าหาอะไรปิดไว้นะครับ นี่เอาเรียบร้อยแล้วเราได้พี่น้องเลย ดักง่ายๆเอาโอเคครับเดี๋ยวขอตัวดักคือครบก่อน มือจะมายามน้ำเดียวโอเคครับไป สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มามา มายามน้ำเดียววันนี้ มันจะเป็นยังไง ลุ้นไปด้วยกันนะครับ หลังแรกอยู่นี่ครับพี่น้อง มันมานี่เด้อปูเด้อยาเด้อ เป็นสีเงียบๆหลังแรก <laughs> เอ้ย เป็นนั่นเลยเนาะ เป็นแนวเล่เนาะ เดี๋ยวขอแก้เสื้อก่อนพี่น้อง <laughs> เงียบจริงๆด้วยครับ หลังแรกไม่โดนนะ หวังเปล่าครับพี่น้องหลังแรก ปลาเอี้ยนมืดแล้วบ่เฮ้ย ไป หลังต่อไปครับ หนึ่งแต้มครับ หลังนี้แต้มหนึ่ง หนึ่งแต้มนะ
นี่กระดูกเลย
หมายนี่ผมมาซื้อสามสี่ถือเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้คู่ถือ ไป วันนี้ทดสอบหัวเชื้อด้วยครับ ปลาเอี้ยนมันอาจละบางๆก็ได้พี่น้อง มันอาจละเยี่ยมเมดแล้วก็ได้เพราะว่า มันเป็นเอ่อ นี่หน่องน้อยๆหนึ่งได้ หน่องไม่ได้ใหญ่เลย มีเว้นมีเว้นแต่ผมซื้อผู้เดียวเนาะคนอื่นก็ซื้อพร้อมมานะ เงียบครับตรงนี้เมดแล้วบ่เฮ้ย ทางหนูบ่นี่ เดี๋ยวไอ้เบิ่งก่อน ทางหนูไอ้น่ะมาซื้อหนูโอ้มีแมน มีครับหนึ่งแต้มไซส์สวยตัวนี้
Okay.
ไซส์สวยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งในกล้องได้พี่น้องเด้อ โอ้คือดองแท้ตัวนี้พัด ผมย่ามันอ้อพี่น้องนี่เอ้า ใช้งามอยู่ อ่ะไป ใส่สวยอยู่ จื้อไม่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขับมาผู้ดีเสียยันหลงอยู่เด้อ อันนี้ได้ถามน้องเอา หลังนี้ก็หนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มไซส์เล็ก โอเคครับไปหลังต่อไป มาครับพี่น้อง หลังต่อไปหลังต่อไปเสื้อมองเก้านี่ทางน้ำไหลนี่ล่ะ นี่ มองนี้ผมก็ซื้อเคยซื้อไปแล้ว นี่ แต่ผมเสื้อนี่นี่ เธอนั้นผมเสื้อนี่ เหมือนยับมาเธอข้างๆเธอก่อนเสื้อกลาง เธอนี่ยับมาข้างๆจังน้อย มาเด้อปูเด้อยาเด้อ อืม ไป หลังนี้มีทึกพี่น้องเอ้ย มีเม็ดเผือกยานเผือกยานงู ถือก่อนกับงูกับโผล่ออกมาเนาะครับเนาะ งูโผล่ออกมาอยู่ข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ย มันออกมาได้ขึงกระตู ได้ออกมาได้คือหรือ มีครับ ไป หนึ่งแต้ม ไปหลังต่อไป เหลืออีกจากหลังเหลือสองบ่ เหลือสองบ่เฮ้ย เหลือสองก็เหลือหลังหนึ่ง จากหลังละเดี๋ยว นับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปด อ่ะ เหลือสอง ไอ้ไพ่เสื้อใบนี้น่าเตือน โอ้ได้นี่ได้นี่ เลยล่ะ เลยครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ย หายเหรอวะ เดี๋ยว ไอ้ไพ่เสื้อใบนี้โอ้พี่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  ลงพี่น้อง มันมานี่เด้อผู้เด้ออย่าเด้อ เป็นหนักหนักหนักขี้ดินบ่เฮ้ย หนักขี้ดินนี่หลี <laughs> แม่นบ่หาม เออแม่นละแม่นละชื่อได้ละ หลังสุดท้ายเป็นยังไง หลังสุดท้ายไม่มีครับ ครับพี่น้องเฮาก็ได้ยามตุ้มเป็นที่เรียบร้อยเลยได้ครับนี่ สี่แต้มครับสี่แต้มไซส์สวยๆนะ โอเคครับ ถือว่าโฮเซ่เฮากะสุดยอดครับผม ผมใส่ได้เพราะว่า หมายนี้นะผมซื้อหลายเทือละนะครับเนาะ
ครับ
ใส่ หลายครั้งแล้วครับ ซื้อประมาณ สามสี่ เทือได้ละเอียนมันก็เยอะบางผมพี่น้องเพราะว่า บ่แม่นแต่ผมซื้อผู้เดียว เนาะ ก็โอเคครับก็สุดยอดอยู่โฮเซเดี๋ยวผมลงลงลิงก์ไว้ให้ทางเตอร์เด้อ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ข้างล่างครับแล้วก็จะขึ้นภาพไว้ให้ด้วยนะครับ ภาพเพจ สินค้าโอท็อปขายดีถ้าถ้าผมจำบ่ผิดได้เดี๋ยวผมยังขึ้นรูปให้ โอเคครับนี่ตุ้มซิปหลังครับตุ้มซิปหลังซิปหลังเนี่ยก็เป็น หอยกับ หอยกับปูครับทุบทุบทุบแล้วก็เอาหัวเสือเทลง เหยื่อหนึ่งขวดนะครับ เอ่อผมเสื้อไปเคิงเคิงเคิงขวด เหยื่อมีหลายได้ เหยื่อน้อยเดียวเสื้อประมาณหลังละ ปูประมาณปูหลังละโตหนึ่งแล้วก็หอยตัวหนึ่งประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ถือว่าสุดยอดผ่าน โอเคครับผมต้องลาพี่ลาน้องไปสำนีเด้อจังพ้อกันคลิปใหม่คลิปใหม่ผมเลยพาพี่น้องไปเลยกัน ติดตามนะครับได้ติดตาม โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ